ที่จังหวัดสตูลก็เดือดร้อนหนักไม่แพ้กันคุณผู้ชมคะปิดท้ายกันที่เรื่องของรถของพี่น้องประชาชนที่จมน้ำแล้วก็จอดคาอยู่ตามถนนหนทางตามหน้าบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยนะคะปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ค่ะคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนหรือว่า MTI ออกมาแสดงความห่วงใยลูกค้านะคะโดยมีการส่งรถยกแล้วก็รถลาก40 คันค่ะลงพื้นที่อำเภอเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบภัยน้ำท่วมโดยดำเนินการยกลากดึงรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายตลอดเกือบ 24 ชั่วโมงทุกวันหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายนะคะโดยมาดามแป้งนวลพันธ์บอกว่าพนักงานเมืองไทยประกันภัยทุกคนรู้ดีว่าเราคือส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือเยียวยาเวลาเกิดภัยค่ะการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นของเมืองไทยประกันภัยในการดูแลลูกค้าในช่วงภาวะวิกฤตเพื่อเป็นหนึ่งในกำลังใจเล็กๆให้กับลูกค้าและผู้ประสบภัยทุกท่านให้ต่อสู้กับวิกฤตในครั้งนี้และเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะทั้งนี้ทางบริษัทยังต้องการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าค่ะที่ต้องการจะเคลมสินไหมทดแทนในช่วงของน้ำท่วมทั้งประกันภัยทรัพย์สินแล้วก็ประกันภัยรถยนต์นะคะโดยสามารถเข้ารับบริการได้ที่สาขาหาดใหญ่ค่ะหรือว่ารับบริการผ่าน Mobile Claim Center เพื่ออำนวยความสะดวกและลดเวลาในการเคลมสินไหมของลูกค้าในพื้นที่ภาคใต้นอกจากนี้ยังสามารถแจ้งเคลมสินไหมได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านทาง call center หมายเลข 1484 นะคะหรือที่ Line @MTIFriend ค่ะได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึง 2 ทุ่มของทุกวันนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเนชั่นทันข่าวเย็นประจำวันนี้นะคะดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณพร้อมทีมงานลาไปก่อนขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ